เอานี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับแปลงทดลองของเราครับไก่ทองคำ89ครับหลังจากที่ได้ทำการฉีดพ่นนะครับปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนและก็สารป้องกันและกำจัดนะครับเพลี้ยหนอนได้5วันครับพี่น้องครับนี่เนาะผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยงามคักปัญญังครับผมและวันนี้ครับผมนี่ไก่ทองคำ89มีอายุครบ1 เดือนพอดีครับผมบุ้ยแตกกอดีคักปัญญังครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้นะครับพบกับคุณพ่อดาของเราครับผมเจ้าของแปลงครับผมครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่ครบ1
ครับสวัสดีครับผ ม
เดือนเต็มนะครับสำหรับไก่ทองคำ89ของเราเนาะครับนี่เนาะ หลังจากที่เราได้ทำการหว่านปุ๋ยนะครับสูตรแตกรากแตกกอไปนะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนครับผมนี่ปุ๋ยตราแมวเงินของเรานะครับ
ครับ
สูตร 22 cc นะครับผมแล้วก็บวกยูเรียแมวครับ 30-00 ไปเนาะ
ครับ
15 มื้อทีเดียวครับคุณพ่อดาเนาะ
ครับผม
และก็นอกจากนั้นนะครับเขาทำการฉีดพ่นนะครับ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนสตองโกของเรานะครับผมบวกกับสารป้องกันนะครับเพลี้ยแล้วก็หนอนนะครับซึ่งหลังจากผ่านไปหามือครับหลังการฉีดพ่นนะครับเป็นยังไงครับผมคุณพ่อดาครับผม
ครับสวัสดีครับ หลังจากฉีดไปมันก็แท่งยอดใหม่ครับแตะก้อนเนี่ย เห็นหอดน้ำบาดนี้บ่เห็นหอดน้ำเลยครับ
จากการเที่ยวเมืองแรกๆเนาะคุณพ่อดาเนาะพายุโนรู
ครับ ครับผมน้ำเป็นเดินเป็น ครับผม
เดินเต็ม
บาดนี้มันขยายร่างแล้วครับมันแท่งยอดขึ้นไหมครับยอดมันจะทังขึ้นหลังจากฉีดพ่นนั่นอาจารย์ยา
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำมาให้
แล้วก็ฮอร์โมนนะครับแล้วก็สารป้องกันเพลี้ยป้องกันหนอน
ครับผม ครับผม
หลังจากเที่ยวก้อนที่ผ่านมานี่ผลปรากฏว่ายอดปลายบางส่วนบางต้นนี่มันสิเป็นแดงๆเด้
ครับผม
มันคล้ายๆเพลี้ยไฟเนาะ
มันสิเป็นกัน อาการมันสิมีอันเพี้ย กัดเพี้ยหนอนกัดหนอนเจาะใบนะครับมันสิมาจับยามมันขึ้นหรือมาไข่ใส่แล้วมันสิหนอนห่อใบพวกไอ้
โอ้เป็นพวกมีพวกหนอนห่อใบพร้อม
ครับ ครับผมมันเขามาสังเกตเบิ่งใบเขานี่มันสิเป็นกันเป็นกัน
และนอกจากนั้นมันสิมีบางต้นคล้ายๆกับหนอนก่อเด้
ครับผม
เนาะ
ฮ่า
มันสิออกเหลืองๆมันเถาะออกกาบใบเหลืองๆ
ครับผม ฮ่าครับผม
เนาะในบางต้นแต่ผลปรากฏว่านี่เนาะ
ฉีดพ่นแล้วครับผมครับผม
ฉีดพ่นแล้วให้ได้หามือมันเป็นไหนก็ครับผมนี่
มันต้นเขามันสิแข็งแรงแล้วก็ใสพร้อมครับยอด
นี่เนาะ
มันสิแท่งยอด มันสิยอดมันสิพุ่งขึ้นมาเลยไหมครับผม
นี่คือเขาลักษณะเขาสุขภาพดีเด้คุณพ่อดาเฮานี่เนาะมันนี่เป็นนางสันเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ลักษณะการแตกกอเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
แตกกอผมก็ว่ามัน มักแตกกอครับเขาพันนี่
นี่ครับผมนี่ ปาดมึงเนี่ยขนาดแค่เดือนเดียวเด้นี่
ครับผม
แต่ละกอแต่ละกอมึงเนี่ยพี่น้องครับนี่
ครับผม
นี่เบิ่งเนี่ย บาด มีอดขี้ทักแท้พร้อม
<laughs>
คันมีขี้ทักแท้ในลักษณะแบบนี้มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ของดินครับ
เนาะของดินเนาะของดินของน้ำเนาะ
ธาตุอินทรีย์กันยังดีครับผมน้ำ
โอ้นี่มันก็ย้อนมันงามแล้วเนาะ
ครับผม
ขนาดเฮ็ดบ่แม่นยามมันเถอะ
ครับ <laughs> หนาวผมหนาว
นี่ครับพี่น้องครับนี่ ก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ยอดนี่เนาะ
ครับผม มันทังขึ้นเลย <laughs>
นี่เบิ่งแน่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ผิดหูผิดตาแปลกหูแปลกตาตั้งแต่เฮาเฮ็ดใหม่ๆเนาะ
มันคนละสั้นเลย
ผลปรากฏว่าตะกี้นี่น้ำขาวจานพานอยู่วันเถอะเนาะ
เขาก็สีขาวแล้วก็มันเป็นเขาบ่แข็งแรงปานใด มัน
แต่ผ่านมา1 เดือนผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม หลังจากว่านปุ๋ยแมวเงินแล้วบำรุงรักษาแล้วมันจะเป็นจังซี่
นี่ครับ เอาบาดที่นี่ย่างมาเบิ่งทั้งนี้ คุณพ่อดาเฮา
ครับ
มองที่เจ้าสามนี่ครับพี่น้องครับนี่มองที่ คุณพ่อดาเพิ่นสามเนาะแต่ว่ามองนี
มันน้ำหลาย้
คือมองตั้งเชียงมองสูบน้ำเด้เนี่ย
สูบน้ำมันกวนทอ
เพิ่นว่าเพิ่นสิว่าเอาคือบ่เกิดสินี่
มันเพียง <coughs> กวนสูบน้ำ
ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่สามได้ประมาณสัปดาห์นึงนี่
ครับ
ผลปรากฏว่า เริ่มแตกกอแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
ได้จังหวะพอดีวันเถาะ ดังนั้นตอนนี้จากการที่เห็นว่างๆครับในช่วงแรกๆผลปรากฏว่าตอนนี้
เห็นน้ำ มืดตึ๊บ
โอ้มืดตึบเลยครับพี่น้องครับนี่ บอนปลาเราคอกพร้อมทีนี่
ปลาลูกคอกก็มีครับ
โอ้ ปาดที่โตเจ้าไหมได้การเลยบาด นี่ครับมองที่เพิ่นสามครับพี่น้องครับเห็นบ่ ซึ่งช่วงแรกผมบอกจะให้พี่น้องป้องไปนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันว่า
มันน้ำหลายพายุ
มันน้ำมันมายำเนาะ
ครับ
มันก็เลยให้บางส่วนนี่เป้งน้ำบ่ตกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลยมาสามเอาครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าบุ้ยเสมอดำดังกันแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาดนี้ก็เลยอยากสิสอบถามนะครับคุณพ่อดาว่า ขั้นตอนต่อไปเขาคือหยัง
ผมสิ เป้งน้ำเขาครับ
คือเอาน้ำเขา
สิเอาน้ำน้ำเขาอีกครับผม
โอ้สูบน้ำเขามันเถอะ
กระตุ้นให้มันพร้อมอีกให้มันสูงขึ้น <laughs> ครับผม
มาโอ้แม น พอตอนนี้เขาเบิ่งจากรูปการนี่ตอนนี้คือ
ครับ ครับ
เบิ่งจากต้นนี่ตอนนี้นี่ก็ หมายความว่ากะสูงกะแตกกอดีอยู่แหละ
ครับ
แต่ว่าขันสูงเอาน้ำเขาขึ้นอีกจักหน่อยมันเถอะเอาบาดที่นี่พอตาเฮาน้ำขึ้นใส่อีกเด้
ครับผมเที่ยวน้ำใส่มือนี่แหละครับผม
คุณพ่อดา พอตาเอาน้ำใส่นี่ปั๊บเรียบร้อยแล้วบาดนี้ ไก่ทองคำ89นะครับเป็นเขาที่ขึ้นน้ำครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
เมื่อสูบน้ำนะครับ ขึ้นไปเท่าใดนี่มันยังยืดมันเถอะ
มันตามน้ำเลย
มันตามน้ำไปเลยมันเถอะเขาเอิ้นว่าเขาขึ้นน้ำเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
เสียวน้ำใส่มือใดครับคุณพ่อ
มือนี้แหละครับผม
โอ้เสียวน้ำใส่มือนี่เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ
หลังจากมือนี้แหละผมเดี๋ยวน้ำใส่เลยครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่เพิ่นเสียวน้ำใส่มือนี่นะครับ
น้ำก็บืด
น้ำมีอยู่บ่
น้ำบืดครับ
โอ
อยู่นะ
้นี่ยกตัวอย่างนี่ครับพี่น้องครับนี่อยู่ข้างหน้าเพิ่นนี่มีข้องสร้อยมานี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับครับครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อดาเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับขอบคุณครับคลิปหน้าพ้อกันครับผมครับ
กับเจ้าของแปลงสาธิตของเรานะครับผมนี่ไก่ทองคำ89เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับกสิมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งเป็นประจำกันแล้วกันนะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับ
หลังจากต้นใต้น้ำ
ก็แล้วกันในการติดตามเนาะเอาส่วนท่านใดนะครับอยากสิได้พันธุ์เขาครับ ไก่ทองคำ89นะครับซึ่งตอนนี้นะครับพ่อพี่น้องป้องไปนะครับผมนี่หลังจากที่จะ เกี่ยวข้าวนาปีทยอยเกี่ยวแล้วนะครับและนอกจากนั้นพ่อพี่น้องป้องปายบางส่วนที่น้ำท่วมนะครับผมนี่ตอนนี้ไก่ทองคำ89นะครับเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมเอาจังไดประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม รวมไปจนถึงนะครับปุ๋ยตาแมวเงินของเราครับผมนี่ปุ๋ยเม็ดเนาะบอกว่าสิเป็นสูตรแตกรากแตกกอนะครับหรือว่า สูตรรับรวงนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังมีปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ แล้วก็มีสารในการป้องกันเพลี้ยป้องกันหนอนนะครับอย่างที่มาทำการฉีดพ่นให้คุณพ่อดานะครับงามๆแบบนี้เนาะเอาจังได้ประสานกันเข้ามาครับ3หมายเลขครับ0899428684ครับ092ครับ5164252นะครับผมครับแล้วก็0650495999นะครับเอาจังได้กับประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับคุณพ่อดานะครับ ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมคุณพ่อดาครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
มเอาครับพี่น้องครับนี่บุ้ยงามคักปันยังครับผมนี่แปลงทดลองไก่ทองคำ89ครับผม